เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อ่าตอนนี้นะครับคุณอยู่กันกับเกมของอ่า Minecraft นะครับกับในซีรีส์ Pixelmon นั่นเองนะครับผมก็อ่ามาต่อกันดีกว่านะครับกับ part ที่ สิบสาม กันแล้วนะจ๊ะอ่าโดยคลิปนี้ก็อ่าผมก็อ่าเสียงดังไม่ได้มากนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณอ่าห้าทุ่มแล้วนะครับ <laughs> คือจริงๆเนี่ยผมอ่าต้องต้องสมควรนอนแล้วนะครับแต่ก็คือมันเพิ่งว่างไงนะครับก็ว่างก็มาอัดคลิปดีกว่าครับตอนประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็โอเคมาเรามาต่อกันดีกว่าครับกับ part นี้นะครับก็อ่าซึ่งผมยังไม่ได้กลับไปเอา พี ซี เลยนะก็เรียกได้ว่าแทบไม่ได้เข้ามาเล่นเลยครับเพราะว่าแบบว่าไม่ว่างเลยครับช่วงนี้นะครับแต่ก็เอาไปว่าช่างมาเถอะนะครับผมมาเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมเราจะมา up level ของไลวิต้ากันนะครับซึ่งผมวางเป้าหมายไว้ครับผมคือเราอยากจะหาทุกเขตนะครับที่มีโปเกมอนในตำนานเกิดด้วยเออแล้วก็ผมจะทำการเรียกว่ามาเลือกเอาอีกทีหนึ่งครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับผมโอเคมาเพราะฉะนั้นครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาเริ่มหากันเลยดีกว่านะอ่าก็ตามนี้ครับผมถือว่าอันนี้คือเป้าหมายในการอ่าผจญภัยของผมนะครับก็คือผมตั้งเอาไว้ว่าเนี่ยในการผจญภัยครั้งนี้เนี่ยผมจะ up level ให้มันกลายเป็นวากิราสนะไอไลเวต้าของเราครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียกได้ว่าตามหาทุกเขตที่มีตำนานเกิดนะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมดแบบว่าประมาณประมาณกี่เขตวะ <laughs> ไอผมก็จำไม่ได้นะน่าจะมีประมาณอ่าสิบห้าถึงสิบเก้าเขตเลยมั้งนะครับคือมีเยอะมากเว้ยโอเคมาซึ่งผมก็เจอไปหลายเขตแล้วนะรู้สึกอ่าเจอสโนว์นะครับแต่ว่าสโนว์เนี่ยคือสโนว์มันต้องหาไอ้ต้องหาวิหารของฟิเซอร์ไงนะครับซึ่งสโนว์เรายังไม่ได้นะครับผมเราเจออ่าฟาวเบอร์ฟอร์เลยครับเป็นจุดเกิดของเซเรบีนะแล้วก็เอ็กตีมฮิลนี่ก็ยังไม่ได้นะครับผมอ่าแล้วก็มีอ่าเอ็กตีมฮิลก็ยังไม่ได้ใช่ไหมอ่ารู้สึกว่าผมเจอแค่ <laughs> รู้สึกว่าน่าจะแค่อย่างเดียวไหมเนี่ยอ่าเหมือนว่าผมจะเจอกับเขตอ่าที่มีตำนานเกิดแค่เขตเดียวเองมั้งเนี่ยโอ้โหโคตรจะบ้าบอคอแตกเลยครับ <laughs> มาไม่เป็นไรถือว่าเราตั้งเป้าหมายแล้วผมมาเราจะตามหาเขตอ่าทั้งสิบเก้าเขตกันครับที่แบบว่ามีตำนานเกิดนะครับผมมาเรามาเริ่มกันดีกว่าครับซึ่งตรงนี้คือเขต Extreme Hill ครับผมซึ่ง Extreme Hill เนี่ยจะมีอ่าเอนเต้เกิดครับแต่ว่าต้องเป็น Extreme Hill บวกนะซึ่งอันนี้มันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นแพนอยู่ครับแพนนี่ยังไม่มีตัวใดเกิดนะมันต้องเป็น Sunflower Plant นะครับจะมีอ่าเลโคซ่าเกิดนะครับผมอ่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเจอเจอเจอนี่เจอนี่โอ้โหเจอสลีเปอร์ไว้ครับผมมาเดี๋ยวเราเก็บเอ้ย มันท้าไฟว่ะโอเคมาอ่าเอาใครดีเอาเป็นนี่แล้วกันนะครับผมเอาเป็นลิซาดอนมาแล้วกันครับ เราเสียงดังไม่ได้นะโอเคลิซาดอนอ่าเอ็ดแล้วกันอือโอ้โหไม่เข้าเลยเหรอเฮ้ย Flame Blast ล่ะชึบอ่ายังได้อยู่นะโอเค Flame Blast ทีหนึ่งเรียบร้อยค่ะ มาต่อมาต่อ Flame Blast อ่า Flame Blast รัวๆเว้ยโอเค รอบสุดท้ายครับผม Flame Blast ครับอืออย่าเพิ่ง ตายวะครับชิบหายแล้วไม่เป็นไรมาเดโทโตสอ่า Earthquake เอ้ยดันอืมไม่ได้เหรอชิบหายแล้วครับผม Earthquake ทีนึงอ่าเรียบร้อยอัพไปไม่อัพครับรู้สึกว่าอ่าไอไลเวต้าเนี่ยจะอัพเป็นพูเนต้าตอนเวลที่สามสิบนะครับผมคืออีกแค่เลเวลเดียวเท่านั้นครับก็จะอ่าพัฒนาร่างแล้วนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเจอเปอร์เชียสโอ้โหเปอร์เชียสที่จัดเลยครับเปอร์เชียสนี่เป็น normal ใช่ไหมมันจะแพ้ fighting นะแต่ว่า fighting เรามีแค่ลูคาริโออะซึ่งลูคาริโอมันกากมากครับแต่ว่าเรามีนี่เว้ยเรามีมุกฮอกครับผมซึ่งมุกฮอกเราเนี่ยมี Close Combat นะครับนี่เลยน่าจะแรงพอตัวเอาเอ้ยก็แรงอยู่นะถือว่าก็แรงใช้ได้อยู่เหมือนกันนี่หว่าครับโอเคนี่ไหนอะไรล่ะเปอร์เชียสเปอร์เชียสอยากเจอเอาเออโอเคเรียบร้อยเปอร์เชียสอ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผมไลวิต้าเราอัพเวลแล้วนี่ครับก็ตะโกนไม่ได้ <laughs> ตะโกนไม่ได้เว้ยเดี๋ยวอ่าข้างบ้านด่านะครับโอเคมาก็เรียกได้ว่าอ่าเข้าสู่การอัพเวลแล้วเรียบร้อยครับนี่ตามนี้เลยครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าตัวอย่างอ่าโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยตัวอย่างใหญ่เลยนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยตัวมันใหญ่มากเลยครับดูดิโอ้ my god ตัวเกือบเท่าผมเลยอ่ะโอ้โหพูเนต้าผมเรียบร้อยเลยครับตอนนี้ก็ไลเวต้าเราอ่าอัพร่างเป็นพูเนต้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยดูขนาดเสียอ๋อมันเป็นขนาด giant นี่หว่าครับก็ giant นี่ก็คือขนาดใหญ่เกือบสุดไหมไม่น่าใช่นะน่าจะประมาณแบบว่าใหญ่แต่ก็ใหญ่ไม่สุดอะเออนะครับเดี๋ยวกลับไปฮิวไอ้ลิซาดอนเราแป๊บหนึ่งครับ <laughs> เพราะว่าลิซาดอนเรามันเจ็บแบบว่าบาดเจ็บสาหัสแล้วนะครับผมโอเคอ่าต่อไปครับผมไอ้พูนิต้าครับจะอ่าเอ้ยไม่ใช่พูนิต้าดิมันต้องชื่อว่าภูพิต้าใช่ไหม <laughs> จะอัพร่างเป็นอ่ามังกิลาครับตอนที่เลเวลห้าสิบห้านะครับถือว่าไกลมากเว้ยซึ่งผมกะจะให้มันอัพเวลก่อนที่ part สัก part ยี่สิบอะ <laughs> คือก่อน part ยี่สิบผมกะจะให้มันอัพเวลตอนประมาณ part นั้นนะเพราะว่าตั้งแต่ part ยี่สิบไปเนี่ยผมกะจะเริ่มตามหาไอ้โปเกมอนในตำนานและนะครับผมก็ผมกะว่าจะให้มันอัพก่อน part นั้นนะครับผมมาเรามาเริ่มตามหากันเลยดีกว่าครับซึ่งไอ้ตรงนี้ มันคือ Extreme Hill หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมต้องให้ไอ้ลิซาดอนมานี่ครับต้องขี่ลิซาดอนไปดูครับเพราะว่ามันเหมาะแก่การตามหาเขตมากเลยครับผมโอเคมา ไหนดูซิไหนดูซิว่าจะใช่ Extreme Hill ไหมนะครับผมเอ้ยมันจะช้าแล้วนี่หว่าโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเลิกงามยามดีเลยครับอ่าเป็น Extreme Hill บวกครับไม่ใช่ Extreme Hill M เหรอต้องหา Extreme Hill M ครับถึงจะเป็นเขตที่มีเอนเต้เกิดนะอันนี้ Extreme Hill ธรรมดาครับไม่ใช่ไม่ใช่ Extreme Hill ธรรมดาก็ไม่ใช่นะต้องหา M นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า M มันจะแบบว่ามันจะหน้าตายังไงเอ้ยแต่โอ้โห โอ้โหเจอพูนิต้าอายุสี่สิบสองเลยเหรอโอ้ my god เอาไงดีครับเราจะจับไหมไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ยุ่งครับเพราะว่าเรามีอยู่เลยครับเราจะไม่หลายใจ เราจะไม่หลายใจครับผมเรามีอยู่แล้วครับแล้วก็จะปล่อยเข้าไปนะครับผมเออแต่ว่าเราสู้ได้นะเออแล้วก็สู้แล้วก็เก็บเวลมาก็ได้นี่มาใช่ใช่ใช่มาแต่ว่าจะเอาใครสู้ดีครับเอาเป็นเกราดอสสู้ก็น่าจะไหวอยู่เหมือนกันนะมามามาไปเลยพูนิต้าอ่าออกไปนี่เกราดอสโอเค ลองธาตุมังกรน่าจะพอได้อยู่นะไปเลยเกราดอสเอาเล็กซ์โอ้โห ทีเดียวตายเลยเหรอวูแรงมากเลยนะครับเนี่ย เกราดอสอัพบิลเลยเว้ย <laughs> โคตรเถื่อนเลยครับจังหวะนี้เอาเดี๋ยวเรากินกินอ่านี่ดีกว่าครับเดี๋ยวไอ้นี่ค่อยเอาไปเผาเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลืองอะไรเงี้ยนะครับโอเคมาต้องหา เอ็กซ์ เอ็ม ฮิว เอ็ม นะครับผมซึ่งเอ้ยเดี๋ยวเจอเทรนเนอร์เจอเทรนเนอร์เว้ยไปทาไฟแป๊บไปทาไฟแป๊บนะครับอุ้ยเวลสามห้าเลยเหรอใช้ได้ครับผมอ่าเป็นธาตุมืดครับมืดแพ้อะไรไม่รู้ครับ Rock Slide เข้าไหมหนออุ้ยได้อยู่นะโอเค Rock Slide อ่ะ กูเกือบตายแล้วไอ้บ้าไม่เป็นไรอ่าไดโทโตสมาเนี่ยโอเคไดโทโตส Earthquake เอาหู super effective ลืมไปว่าอ่ามันเป็นธาตุไฟเอ้ามีตัวเดียวเหรออุ้ยโอ้โห มีตังอยู่ สองพันเจ็ดร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเก็บตังค์รถเดี๋ยวไปหาซื้อบอลแล้วกันเนาะโอเคเราเดินทางต่อดีกว่านะจ๊ะ เอ็กซ์ ที เอ็ม ฮิว เอ็ม เอ็กซ์ ที เอ็ม ฮิว เอ็ม เอ้ผมว่าแถวนี้ไม่น่ามีว่ะเชื่อผมไหม <laughs> ผมว่าแถวนี้ไม่น่ามีนะครับเนี่ยคิดว่างั้นนะโอเคเดี๋ยว ลองบินดูแล้วกันครับเพราะว่าถ้าบินเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับผมก็ตามนี้นะครับ ตรงนี้ไปเขตบิสนะครับเขตป่าบิดจะมีอีเวเกิดไว้นะครับซึ่งโอกาสเกิดเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> โอกาสที่อีวีเกิดจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมเรียกได้ว่าโคตรเยอะเลยนะครับ <laughs> เยอะตรงไหนวะไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหโคตรจะบ้าบอคอแตกเลยครับผมโอกาสเกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไอ้บ้าจะเอาโอกาสไหนมาเกิดวะครับเนี่ย อ่าผมว่าไม่น่ามีแล้วว่ะใช่ไหมคือแบบว่าเราบินมา สักพักหนึ่งแล้วครับตรงนี้เป็นบวกนะไงนะครับตรงนี้เป็นบวกครับผมบวกก็ไม่เกิดนะครับถ้าใครทราบอุ้ยโอ้โหเจอเทรนเนอร์เวลสามเจ็ดเอ้ย อ่ามานี่มาสู้กันโอเคอ่าเอาเนี่ยไปก่อนครับโอเคไปเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นอู้ธาตุหินเลยครับหินแพ้อะไรอ่ะหินแพ้อ่าแพ้น้ำแข็งเลยครับรู้สึกว่าอันนี้เราจะมีน้ำแข็งอยู่นะน้ำแข็ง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 อ่าไอแฟงอ่ะฮึบหืมยากกันนะเนี่ยต้องอุ้ยหูเกือบตายเหลือเอาเล็กไปตายไหมอ้าไม่ตายด้วยไอ้บ้ากามและกันแล้วโค้ดคอมแบกเรียบร้อยเออใช่ใช่หินมันแพ้นี่ด้วยนี่หว่าหินแพ้ไอ้นี่ด้วยครับหินแพ้ไอ้นี่ด้วย หินแพ้ fighting ด้วยเออนะครับผมลืมไปโอเคไปเลยอือโอ้โห close combat โอ้โหเกือบตายเลยเหรอไม่เป็นไรเราเร็วกว่าครับถือว่าเราเรายังเร็วกว่าโอ้โหนี่เราไม่เป็นไรครับเราน่าจะเร็วกว่าเขาอยู่อ่าแต่ก็ตาย ก็ตายอยู่ดีนี่หว่าครับโอเคลิซดอนมานี่ Flame Blast เรียบร้อยมันเยอะจังวะ ไม่ได้ละอุ๊ยอารอนด้วยครับชิบหายละเอตะกันนะได้ไหมโอ้โห แทบไม่เข้าเลยนี่หว่าครับอ่ะ Dragon Legs ก็ครึ่งหลอดอยู่นะเนี่ยโอเค Dragon Legs ทีนึงอ่าไม่ตายเว้ยเฟรมไอ้ไม่เอาเอานี้ละกันอ่าอ่ะอู้ยังมีอีกเหรออู้มีเยอะมากเลยนะครับเนี่ยไม่เป็นไรมาเรายังมีต่อเรายังมีต่อครับอ่า slash slash อ่าโอ้โห slash แทบไม่เข้าเลยไอ้บ้าอีกทีนึงเอ้ยยังไม่ตายอีกแล้วเหรออีกทีนึงเรียบร้อยหมดเถอะอ่าหมดแล้วโอ้โหได้มาพันกว่าเองอะ <laughs> ไม่ค่อยคุ้มเลยครับได้ตังค์มาแค่พันกว่ากับการที่เราเสียไปแบบว่าเป็นพันล้านตัว <laughs> เป็นพันล้านตัวโอ้ก็เวอร์ไปครับโอเคอ่าผมว่าไม่น่ามี M แล้วว่ะเพราะว่าเราบินมาเยอะแล้วโอเคเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันน่าจะมี Extreme Heal M แล้วมั้งเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเจอแค่บวกกับไอ้ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับมาเดี๋ยวเรากลับไปฮิวแล้วเราก็บินหาอ่าเขตใหม่กันดีกว่าเนาะเพราะว่าผมว่ามันคงไม่มีแล้วแหละนะครับแถวนี้เอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะเหมือนว่าจะเป็นเอ้า <laughs> ลีโอลู <laughs> ไอ้บ้าโอ้โหที่อยากเจอก็ไม่เคยเจอเลยพอไม่อยากเจอนี่ก็มาแล้วเกินครับเลโอลูเนี่ยมาเดี๋ยวจับสักหน่อยจับสักหน่อยครับเลโอลูอุตส่าห์เจอสักหน่อยอืมเลโอลูเหรออุตส่าห์เจอก็จับสักหน่อยครับ <laughs> โอ้โหพออยากเจอก็ไม่เคยเจอเลยครับผมที่พอไม่อยากเจอนี่ก็มาแล้วกันครับไอเลโอลูเนี่ยโอเคไม่ติดนะครับไม่เป็นไรอ่าเอาลูคาริโอมานี่ครับแล้วก็ลองตีดูไหมกลัวมันตายว่ะไปเลย Quick Attack อ่าอุ้ยโอ้โหก็เบาอยู่นะเนี่ยมามาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง Quick Attack อ่าโอเคโอเคเหลืองละเหลืองละเหลืองแล้วก็จับเลยแล้วกันครับผมไปเลย Premier Ball นะครับผมติดไหมครับรอบนี้หนึ่งแล้วนะครับผมสองแล้วนะจ๊ะอ่าสามแล้วไม่ติดเว้ยแหมมาช่างจับยากจริงๆเลยอ่ะโอเค Premier Ball อีกรอบหนึ่งได้ไหมได้ไหม Premier Ball Premier Ball หนึ่งแล้วครับผมหนึ่งแล้วสองแล้วอ่าเรียบร้อยครับผมสามบอลติดนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าพออยากเจอนี่ก็ไม่เคยเจอแล้วผมไอเรียวรู้เนี่ยโอ้โหทีพอเราไม่อยากเจอเนี่ยมันก็มาแล้วเกินทำไอ้บ้าโคตรจะบ้าบอคอแตกนะครับผมจังหวะนี้ครับโอเคไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรากลับไปฮิวโปเกมอนก่อนแล้วกันนะแล้วก็เราจะอ่าไปหาเขตใหม่แล้วกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวลองเปิดดูอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจก็ไม่เจอครับ <laughs> มีแต่ Extreme Heal ธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมาเราไปดีกว่าเราไปดีกว่านะครับเอ๊ะทำไมไอเขตแพนตรงนี้ทำไมไอมันไม่ค่อยมีโปเกมอนเกิดครับดูดิใช่ไหมรู้สึกว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีโปเกมอนเกิดเลยครับดูดิโอ้โหคือมีแบบว่า <laughs> คือมีโปเกมอนเกิดน้อยมากไว้แถวนี้เนี่ยโคตรจะบ้าบอคอแตกแล้วผมมาฮิวแป๊บฮิวแป๊บสวัสดีครับคุณจอนผมขอฮิวหน่อยเอาทำไมฮิวไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไรนะครับเราใช้เครื่องฮิว ใช้เครื่องฮิวอเนกประสงค์นะครับผมมีคนบอกว่าถ้าเราตีเครื่องฮิวเนี่ยมันจะได้นะแต่ผมว่ามันมันไม่น่าได้นะ <laughs> อ่าเพราะว่าผมเคยตีไปเมื่อก่อนนะครับคือเมื่อก่อนตอนผมตีเนี่ยมันจะตอบเป็นอ่าแร่อลูมิเนียมมาครับซึ่งแร่อลูมิเนียมเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ามันก็ไม่ใช่เครื่องฮิวไงนะครับก็คือก็ตามนี้แหละนะครับผมมาโอเคเราไปต่อดีกว่านะจ๊ะเอ้ยฝนตกด้วยครับโอ้โห ฝนมันตกบ่อยจังวะเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเล่นรอบไหนนี่คือฝนตกรอบนั้นนะครับผม เฮ้ยเจอ puzzle ว่ะปล่อยไปปล่อยไปนะครับอ่าผมอยากลองเดินดูแถวนี้สักนิดหนึ่งครับเผื่อจะเจอกับเมลีฟเนี่ยครับผมเพราะว่าเมลีฟเนี่ยมันสามารถอัพร่างเป็นอ่าเป็นเดนริวได้เว้ยซึ่งเดนริวเนี่ยมันจะเก่งมากๆเลยครับอุ้ยโอ้โหฟ้าผ่าไอ้บ้านอกจากจะฝนตกแล้วยังมีฟ้าผ่าด้วยนะครับเนี่ยโคตรจะแจ่มอือหือโคตรจะแจ่มมากๆเลยครับจังหวะนี้ <laughs> แจ่มมากๆคืออะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยกินอาหารแป๊บกินอาหารแป๊บนะครับผมอ่าแถวโน้นมีโปเกมอนเยอะครับดูจากใน map แล้วอุ้ยโอ้โห นี่มันฝูงโปเกมอนน้ำคาดว่าน่าจะเป็นคอยคิง <laughs> คาดว่าแถวนี้น่าจะมีคอยคิงเยอะมากๆเลย <laughs> โอ้โห โคตรแบบว่าเยอะอ่าตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าที่มีเยอะๆมันคือนั่นไงครับโอ้โหไอ้บ้าที่มีเยอะๆมันคือคอยคิงนี่เองไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะเจอกับเดนเร็วครับผมที่ไหนได้ครับมันเป็นไอ้คอยคิงเอ้ยยังไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับผมอ่าอันนี้เป็นร่างสองของไอ้เมลิฟครับผมอ่ามีว่าสิบเก้ากับยี่สิบห้าใช่ไหมเดี๋ยวจับยี่สิบห้าแล้วกันครับผมยี่สิบห้าก็น่าจะโอเคเหมือนกันครับเพราะว่าอ่ามันจะอัพแรกเป็นเดนเร็วตอนเวลสามสิบเนี่ยครับผมมาเดี๋ยวจับเลยครับเดี๋ยวจับเลยแชสไม่ตายอ่าอุ้ยเกือบตายนะเนี่ยโอ้ลืมไปเอ้ยเอ้า what the fuck โอ้โหตายเลยเหรอ ผมว่าแทสน่าจะเป็นโจมตีต่อเนื่องหรือเปล่าครับโอ้โหบ้าเอ้ยโดนทีนี้แบบตายเลยไม่เป็นไรมาเอ่องั้นก็ Keep Away นะเฮ้ย อ้าย เวรกรรม Keep Away มันท่าอะไรวะ Keep Away โอ้โห Keep Away เป็นอะไรเนี่ยเป็น normal หรือเปล่าครับโอเคเราทำไมมันตายวะเนี่ย <laughs> ผมว่ามันก็ไม่ได้แรงนะไอ Keep Away เนี่ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยเจอเทรนเนอร์อู้เวลสี่สิบเลยเหรอเหมาะต่อการสู้นะเนี่ยเพราะว่าถ้าเราฆ่าได้เราน่าจะได้ตังค์เยอะนะครับมาเอาเล็กเรียบร้อยโอ้โหเอ้ยติด poison ด้วยอ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเอาเล็กเราแรงเว้ยเอาเล็กเราแรงตายไปดิตายไปดิเรียบร้อยเอ้ยไม่ตายเหรออ่าอีกทีนึงเรียบร้อยครับผมเฮ้ย ธาตุน้ำเหรออ่าธาตุน้ำเอาพืชไปเลย Razor Leaf เรียบร้อยไม่ตายด้วยเว้ย Razor Leaf ทีหนึ่งเรียบร้อยค่ะอุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเจอมาก่อน Razor Leaf ไปน่าจะเป็นอุ้ยโหแทบไม่เข้าเลยว่ะ Earthquake ล่ะเฮ้ยก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยสู้ยากแล้วครับสู้ยากแล้วหรือว่าเป็นธาตุพืชครับถ้าเป็นธาตุพืชต้องใช้ไอ้นี่ปะโอเคเฟบัสอ่ามันก็อุ้ย โคตรแรงเลยครับไม่เป็นไรเรียบร้อยตายไปดีเรียบร้อยครับผมอู้หูมีตังห้าพันแล้วครับผมจังหวะนี้ครับเริ่มร่ำรวยแล้วอ่าคนนี้เรียวยี่สิบเก้าเลยมาเลยมาเลยครับเราเราตบได้หมดนะครับผมมาไปเลยครับมุกฮอก Close Combat โคตรแรงเลยค่ะ Close Combat ทีหนึ่งเรียบร้อยค่ะ อ่าหนูโอ้ยเสร็จเลยทีนี้นี่เรียบร้อยนิวเรียบร้อยอุ้ยโอ้โหอุ้ย โอ้โห ได้มาห้าพันกว่าเลยครับไอ้บ้าโอ้โหไม่ตั้งมือหนึ่งแล้วครับผมโอ้โหโคตรจะร่ำรวยเงินทองจังหวะนี้นะครับ เรียกได้ว่าอ่าถึงเราได้ตังค์เยอะมาแล้วก็ตะโกนไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอ่าคนข้างบ้านด่าครับ <laughs> ตอนนี้นี่ห้าทุ่มแล้วนะครับเนี่ย <laughs> มาอัดตอนห้าทุ่มนี้ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับเนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปฮิวแป๊บเดี๋ยวกลับไปฮิวแป๊บนะครับเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยรู้สึกเหมือนไม่ค่อยเจอเลยอ่าเดี๋ยวก่อนนะเผื่อมันมีแบบว่ามี ที เอ็ม ขายเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับมีไม่มันมันไม่มี ที เอ็ม ขายเลยวะมีแต่เมลว่ะไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเราดูคนนี้แป๊บเผื่อจะมีของจำๆเอ้ยมี Dark Ball เว้ยมี Repel Ball เอออยากได้ Timer Ball น่ะไม่น่ามีครับปล่อยไปแล้วกันเนาะโอเคโอเคกลับไปฮิวแป๊บกลับไปฮิวแป๊บนึงจ้าอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องการเอเดนริวสักตัวหนึ่งวะ <laughs> คลิปนี้ผมอยากจับเมลิฟสักตัวหนึ่งวะเดี๋ยวหาจับต่อแล้วกันครับเดี๋ยวขอสักตัวหนึ่งเดี๋ยวขอสักตัวหนึ่งครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวมันมันจบคลิปไม่ได้เลยอะไรเงี้ย จริงๆก็เจอแล้วแหละครับแต่ว่าลงลงไปฆ่ามาสักงั้นครับไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าต้องใช้โลคาริโอสู้นะครับเพราะว่าอ่าโลคาริโอมันมันตีเบาไงครับคือมันยังเวลน้อยอยู่นะครับผมไอ้เราก็ไปใช้ไอ้พูนิต้าสู้สักงั้นครับ <laughs> ไอ้พูนิต้านี่เราก็ตีแรงเหลือเกินครับผมโคตรจะโอ้ my god แล้วไอ้บ้าเอ้ยโอเคโอเคโอเคไหนหาแป๊บเดี๋ยวหาแป๊บนะครับผมอ่าตรงโน้นมีครับซึ่งก็คืองูเฮ้ยโอ้โหท้าไฟเหรอเจอแทสไปหน่อยแล้วกันเรียกได้ว่าอ่าแทสเราแรงมากเลยนะครับเนี่ยมาไปต่อดีกว่าไปต่อดีกว่าอยากเจอเดนเร็วครับผมอ่าเมลิฟใช่ไหมเมลิฟมาอยากเจอเมลิฟอยากเจอเมลิฟจ้าเมลิฟจังนายอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเจออุ้ย เฮ้ยเจอบอสเจอบอสเจอบอสเฮ้ยจะไหวปะวะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้มืดแล้วจะไหวครับเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยผมเจอบอสว่ะผมเจอบอสครับเฮ้ยเราจะไหวปะวะโอ้โหบอสสีฟ้าด้วยครับสีฟ้าน่าจะเป็นระดับสามใช่ไหมโอ้โหเก่งเหมือนกันนะเนี่ยสีฟ้าเนี่ยโอเคมาไปเลยมุกฮอกเวลนะอู้ห้าห้าน่าจะไหวอยู่นะเนี่ยโอเคโค้ดคอมแบกอึ๊กโอ้ใช้ได้เว้ยผมว่าเราน่าจะชนะจากการใช้มุกฮอกได้อ่าเรียบร้อยโอ้โหเรียกได้ว่ามุกฮอกตัวเดียวก็ไหวครับผมมาครับเรียบร้อยได้ล็อกทอมมาครับแล้วก็พอยชั่นกับอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแฮะโอเคก็ของกากาครับ <laughs> ได้ของกากากมาไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่ครับผมเฮ้ยมันใกล้มืดแล้วว่ะเดินเร็วมันไม่เกิดตอนกลางคืนนะเนี่ยโอ้โหโอเคช่างมันละกันช่างมันละกันครับผมเรากลับไปจบคลิปดีกว่าครับ <laughs> คลิปนี้มาอย่างเมามาอุ้ยโอ้โหฟ้าผ่าอีกแล้วนะครับทำไมฝนมันตกบ่อยจังวะใช่ไหมคือแบบว่าตกทุกรอบที่เราอัดคลิปเลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับโอ้โหวิ่งไปวิ่งไปครับเพื่อจะเจอกับเดนเร็วกลางทาง <laughs> ไม่แน่ว่าอาจจะมีลงเรืออยู่สักตัวสองตัวเฮ้ยเดี๋ยวเจอเทรนเนอร์เจอเทรนเนอร์ว่ะเฮ้ยแต่ว่าคลิปนี้ที่แบบว่าเจอเทรนเนอร์เยอะมากเลยนะเว้ยเจอประมาณสิบกว่าคนแล้วเนี่ย <laughs> เยอะไปเยอะไปเจอห้าหกคนแล้วครับจังหวะนี้คือเจอเทรนเนอร์บ่อยมากเว้ยอ่าซูแบทเหรอแชสเรียบร้อยครับ skill นี้แรงมากเว้ยใช้แค่ skill เดียวเลยครับมันก็โอเคครับอ่าแชทน่าจะเป็นโจมตีต่อเนื่องด้วยครับผมโอ้โหคือแชทนี่แบบว่าโกงมากๆเลยนะเว้ยคือสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ด้วยครับเนี่ยโอ้โหคือตีได้สองรอบติดเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าแจ่มมากๆเลยครับผมไอ้ skill นี้ครับมาเจอแทสหน่อยเอาไม่ไม่เข้าเหรออ่าเอ้ยโอ้โหโดนล็อกด้วยเว้ยอ่าล็อกสไลด์ได้ไหมเอาอุ้ยตายเลยไอ้ปลาแกมาฆ่าฉัน Razor Leaf ไปหน่อยเป็นไงเรียบร้อยค่ะสูแบทเหรอ Razor Leaf ไม่ตายด้วยโอ้โห Razor Leaf เรียบร้อยโอ้โหมีเยอะมากเลย Earthquake เรียบร้อยค่ะอ่าเรียบร้อยแล้วผมโอ้โหได้ตังค์มาไม่ค่อยเยอะเว้ยน่าจะราวๆห้าร้อยได้ครับอุ้ยฟ้าผ่าอีกแล้วนะครับ ทำไมฟ้าผ่าบ่อยจังวะเนี่ยโอ้ยฟ้าแลบมันฟ้าแลบหรือว่าฟ้าผ่าวะเนี่ยคือแบบว่าเอ้ย นี่มันอ๋อเป็นเป็นติวเตอร์เหรอครับไหนดูดิมีอะไรบ้างโอ้โหท่ากากเว้ยท่าไม่ค่อยเจ๋งสักเท่าไหร่ครับเซนเฮดปัดแล้วคนเนี่ยมีอะไรบ้างครับผมอ่าเอ้ย Blast Burn โอ้โห Blast Burn เป็นท่าธาตุไฟที่แบบว่าแรงที่สุดแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห power หนึ่งร้อยห้าสิบเลยเหรอ น่าจะเป็นท่าธาตุไฟที่แบบว่าแรงสุดในเกมแล้วครับผมต้องใช้อะไรอ่ะโอ้ผมไม่มีอะดิไอ้บ้าโอ้โหเสียดายไม่มีอ่ะอ่าเสียดาย Magic Room โอเคอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อุ้ย โอ้ จากโก้โอ้โหท่าธาตุมังกร damage ร้อยสี่สิบ เฮ้ยท่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรขี้โกงเลยอยากได้โอ้โหมันต้องใช้อะไรอ่ะต้องใช้ทองไม่มีทองโอ้อยากได้ แม่ครับหนูอยากได้โอ้โหเออแล้วเราเรียนไม่ได้ด้วยนะน่าจะอ้าโอ๊ยเอ้ยแต่ว่าเราไม่มีท่ามังกรเลยดิคือเกราดอสก็เรียนไม่ได้เว้ยอ่าแล้วถ้าเป็นไอ้นี่ล่ะอ่าเลสดอนก็เรียนไม่ได้โอเคถือว่าถึง ถึงเรามีทองแล้วก็เรียนไม่ได้โอเคช่างมันช่างมันครับผมเก็บความเสียดายเอาไว้ครับโอ้โห โคตรจะบ้าบอคอแตกเลยนะครับมาเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมคลิปนี้เราขอจบเอาไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันครับอาจจะไม่มีอะไรก้าวหน้ามากครับก็ได้ไอ้พูติต้ามานะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าครับคลิปหน้าเราน่าจะเดินทางกันอย่างจริงจังและนะครับคลิปนี้ผมไม่ค่อยมีเสียงด้วยแหละนะครับก็เป็นไข้นะครับบวกกับการที่เรามา cast ตอนดึกๆด้วยแหละนะครับเราเราแบบว่าพูดเสียงดังไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อกันสักหน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.